เพราะว่าการอ่านหนังสือหรือทำงานเนี่ย เป็นยานอนหลับที่ดี
ขอบคุณค่ะ โห มีแต่พวกหนังสือแฟชั่นกับท่องเที่ยว แล้วก็โบชัวร์โปรแกรมทัวร์เป็นปึกเลย
ก็น่าจะเป็นของคุณทั้งหมดแหละ
ฉันเนี่ยนะ ออกแนวไร้สาระจริงๆเลย ไม่คิดจะอ่านพวก how to หรือว่าวรรณกรรมดีๆบ้างเลยเหรอ แล้ว พี่ชายคุณเคยเล่าให้คุณฟังไหม ว่ารักฉันได้ยังไงอะ
ไม่เคยบอก แต่แค่ผมมองตาเขาผมก็รู้แล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน
แบบเนี้ย คนก็ยิ่งเกลียดฉัน เพราะคิดว่าฉันมีส่วนทำให้เขาตาย
มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้
หรืออาจจะเป็น แต่ก็ช่างเถอะ มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว อยู่กับปัจจุบันน่าจะดีที่สุด เฮ้ย เฮ้ยคุณ ดูนี่ดิ ที่นี่วิวสวยมากเลยอะ คุณดูดิ อยู่ที่อุทัยด้วย ฉัน เคยไปที่น้ำตกนี้
ที่ไหนล่ะ
ฉันเคยถ่ายรูปที่นี่
อาจจะเป็นที่ที่คุณเคยไปกับพี่ทิว แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ว่าคุณเริ่มจำอะไรได้บ้างแล้ว
โอ๊ย
ปวดหัวแล้วคุณ
โอ๊ย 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 โอ๊ยฉันปวดหัวมาก โอ๊ย โอ๊ย
ผิดเองที่ไม่เคยทำตามหัวใจ ผิดไปที่พลั้งใจเข้าไปรักเธอ ปวดใจที่ข้างในคิดอยู่เสมอ คิดว่าเธอกับฉันจะได้ไปด้วยกัน แต่ความจริง
เออ
ไม่อาจ
ฉันแค่มึนๆอะ
แม้ จะพูดไป
ไปไปนอนเดี๋ยวก็หลับ
ยังห่างไกลจุด
ผมก็ง่วงเหมือนกัน
หมายที่เคยใฝ่ฝัน เจ็บเสียจนหัวใจเริ่มทนไม่ไหว ปวดแทบตายยังไปไม่ไกลเธอสักที
บัคกะบูอินเตอร์